พี่น้องฮู้บ่ว่า จังหวัดศรีสะเกษของเฮา มีวัดที่สวยๆงามๆอยู่หลากหลาย เดี๋ยวแอดสิพาไปเบิง วัดสวยๆของจังหวัดศรีสะเกษ สวัสดีครับพี่น้อง ชาวเพจศรีสะเกษ ศรีสะเกษที่นี่บ้านเรา มื้อนี้สิพาไปที่ อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเฮาเคยพามาเบิงวัดสวยๆแห่งนี้ อยู่หลายเทื่อแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นวัดที่มีการพัฒนาและก็มีความสวยสดงดงาม แห้งนะครับ นั่นก็คือวัดศรีบึงบูรพ์ อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำห้วยทับทันนะครับ ของอำเภอบึงบูรพ์นะครับ มาเบิ่งครับ ความอลังการงานสร้างของวัดนะครับ ช่วงนี้อุโบสถสีทองนะครับ เพิ่นกำลัง บูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ เพื่อให้สวยงามขึ้นกว่าเก่านะครับ แต่ว่า เข้ามาเบิ่งในสถานที่นี่ก็ยัง งดงามอยู่นะครับ โดยเฉพาะยามแลงๆนะครับ อีตะเวนตกดิน ต้องแสงสีทองนะครับ ภายในก็มีพระพุทธชินราชจำลององค์ที่สองนะครับ ที่มีภาพเขียนและก็มี ความงดงามขององค์พระพุทธชินราช อย่างแห้งเลยครับ อยากให้พี่น้องเฮาได้มา กราบสักการะทำบุญนะครับ ที่วัดศรีบึงบูรพ์นะครับ แอดมาเทื่อใดก็ประทับใจนะครับ เพราะว่า วัดแห่งนี้เป็นวัดที่สวยงามนะครับ ด้วยองค์พระหรือว่าสถานที่ นะครับ สวยงามอีหลีนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ บางคนอาจบ่ฮู้ว่าบึงบูรพ์อยู่ทางใดนะครับ จะอยู่ทางตะวัน ตกเฉียงเหนือ ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ติดอำเภออุทุมพรแล้วก็ อำเภอราศีสไลยนะครับ ระยะห่างจากตัว เมืองศรีสะเกษก็อยู่ประมาณ 40-50 โลนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าบ่ไกลนะครับ อีตะเวนตกดินริมน้ำห้วยทับทันก็สวยงามอีหลีนะครับ มานั่ง หลังจากทำบุญแล้วก็มานั่งชมวิวนะครับ อีกหม่องหนึ่งนะครับที่บริเวณวัดของวัดศรีบึงบูรพ์นะครับ ที่อยากแนะนำให้มาชมนะครับ คือปราสาทสายรุ้งนะครับ หรือพระธาตุศรีบึงบูรพ์นะครับ ที่มีความสวยสดงดงามอีหลีนะครับ อยากให้หามาชมกันโดยเฉพาะยามเช้าหรือว่ายามแลงกลางคืนก็งามนะครับ งามทุกเวลาครับผมช่วงกลางวันก็งาม นะครับ มี สีสันคือสายรุ้งนะครับ ที่เพิ่นประดับประดาตกแต่งขึ้นมาสวยงาม แล้วก็มีนาค ล้อมรอบนะครับ วิจิตรการตาอีหลีนะครับ เป็นหม่องหนึ่งที่บ่ควรพลาดนะครับ เวลามาวัดศรีบึงบูรพ์นะครับ ให้มาชมปราสาทสายรุ้งนะครับ นำนะครับ ถือว่าสวยงามอีหลีประทับใจ จังหวัดศรีสะเกษบ้านเฮานะครับ เป็นจังหวัดที่มีความสวยงามหลากหลาย ทั้งวัดวาอาราม แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ที่สวยงามที่อยากจะแนะนำให้เฮาได้มาเที่ยวมาชมกัน โดยเฉพาะอำเภอบึงบูรพ์นะครับ อำเภอน้อยๆนะครับ แต่ว่ามีความสวยงามของธรรมชาติ วัดวาอารามนะครับ ผู้คนอัธยาศัยดีนะครับ อาหารการกินแซ่บหลายครับพี่น้อง มาเที่ยวกันได้หลายนะครับ ที่วัดศรีบึงบูรพ์นะครับ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อาจจะมาล่องแพนะครับ มาล่องแพเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมมาทำบุญกันนะครับ ที่วัดศรีบึงบูรพ์ อำเภอบึงบูรพ์ ศรีสะเกษ